ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้แฟนทำยำมาม่าให้กินนะครับ
งบเท่าไหร่วันนี้
งบ สิบบาทเองนะครับ แล้วก็มีผักที่เหลือในตู้เย็นมีพริก
หรือผักในตู้เย็นมา
ใช่
ยำมาม่างบสิบบาท ถ้ารวมผักเก่าๆที่เลื่อนตู้เย็นมาก็สี่ห้าบาท ตีไปว่าสิบสามบาท
นี่นะครับ
น้องดื้ออะน้องน้องไม่ยอมน้องไม่ยอม เข้าช้อนอ่ะ อ่ะได้ละ น่ากินไหมที่รัก
น่ากิน
นี่ไง อ่ะลองชิมสิคะ ว่าแซ่บไหม อ่ะ รสชาติเป็นไงคะ
อืม แซ่บ
จริงเหรอ enjoy ค่ะ